สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันแม่ คุณลุงก็ ทำอาหารให้ทานนะคะ คุณลุงกำลังย่างเนื้อนะคะ นี่คุณลุงใส่เสื้อกระท่อมชมจันทร์ channel ด้วยป้าเปียกก็ใส่พี่ปอยก็ใส่แม้ทีมกระท่อมชมจันทร์นะคะเนี่ยวันนี้ ป้าก็ใส่เดี๋ยวป้าให้ดูป้าก็ใส่
น้องไม้ก็ใส่
น้องไหมจะใส่ไหมลูกโอ้โหน้องไหมเราต้องผูกเข้าไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเขาจะลุยอาหารเราค่ะ
เอาแม่รุด
น้องไหมก็นั่ง
แต่ก็อยู่ดีอยู่ดอกล่ะอยู่
เรียบร้อยน่ารัก แต่ว่า อยู่ตรงนั้นก่อนนะลูกเดี๋ยวเราให้ทานนะคะ ให้ทานแล้วให้น้องไหมทานอาหารแล้ว แล้วก็กินข้าวนอกบ้านวันนี้นะคะ วันนี้กินข้าวนอกบ้าน วันนี้เรากินข้าวนอกบ้านกันเนาะน้องไหมเนาะน้องไหมก็ นั่งอยู่ที่นี่นะคะ นี่มีอาหารนิดๆหน่อยๆมากินกัน นอกบ้านนะคะ วันนี้มากินข้าวนอกบ้านกันเสียดายแต่ที่น้ำตกยังไม่มีน้ำที่จะไหลนะคะ
ไหลได้อยู่
ไม่ค่ะไม่เอาค่ะเดี๋
โอ้นั่นน่ะน้ำเต็มอยู่ทางพื้น
ยวเครื่องมันจะพังค่ะ คุณลุงเอาไว้ก่อน ที่ป้าไม่เอาน้ำใส่ก็เพราะว่ารอให้ช่างมาดูนะคะ ช่างจะได้ดูว่าน้ำมันลดลงถึงระดับนี้มันจะแก้ไขตรงไหนยังไงนะคะ โอ้เมื่อเช้านี้ป้าลืมมาถ่ายดอก แพรเซี่ยงไฮ้ มันบานสวยมากเลย แต่ป้าลืมถ่ายนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปถ่ายฝั่งโน้นหน่อย ตรงนี้มีแดดนะคะ แดดจ้ามากเลย น้ำตกก็ยัง ใช้การไม่ได้ป้าต้องรอให้ช่างมาดูก่อนนะคะ สาวน้อยก็เลยยังไม่ได้เล่นน้ำค่ะ ป้าพามาดูแพเซี่ยงไฮ้แล้วก็ต้น กุ้งกิ้งกุ้งนะคะ คนขายว่าชื่อดอกกิ้งกุ้ง สวยนะคะเนี่ย กำลังบานดอกกิ้งกุ้ง สวยงามมากเลย แต่ตอนนี้ เหี่ยวแล้วนะคะเฉาเหี่ยวแล้วสำหรับต้น แพเซี่ยงไฮ้นะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าๆเขาจะบานสวยแจ่มมากเลย ตอนนี้โดนแดดเหี่ยวแล้วแต่กิ้งกุ้งนี้ยังอยู่ได้ทั้งวันนะคะ อยู่ได้ทั้งวันสวัสดีสาวน้อย ตอนนี้แดดร้อนจ้า ผ่านมาตรงนี้ป้าก็อดที่จะเก็บภาพมาฝากไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ ฝากภาพสวยๆ ดอกทองอุไรนะคะ ตอนนี้ผ่าน กอ ดอกทองอุไรมาก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามสวยสีแจ่มมากเลยนะคะสำหรับทองอุไรนะคะ นี่นะคะสวยมากๆเลย ป้าก็ชอบดอกไม้สีสดใส เอานำมาปลูกไว้ให้สวนให้บ้านสดชื่นนะคะ ตรงนี้ โอ้เยอะนะ ทองอุไรนี่กำลังออกดอกเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้สวยจัง คุณลุงย่างเนื้อหอมหอม ป้าก็คงจะอดกินไม่ได้เนาะป้าจะกินอยู่ป้าความจริงแล้วป้าก็กินอยู่ แต่ว่าก็ไม่ต้องกินเยอะนะคะ นี่กระท่อมชมจันทร์วันนี้พี่พิเศษใส่เสื้อชมจันทร์สวย ป้าว่าจะทำกล้องหลัง โอ้โห เซลฟี่ <laughs> ตอนนี้ป้าก็ใส่เสื้อกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะคะ ดู
นั่งหันแล้วเนาะ
คุณลุงก็ใส่ พี่ปอยก็ใส่นะคะวันนี้
นั่งก่อน
จับเข้าไปในหัวผม
โอ้ยเดี๋ยว
วันหยุดพิเศษนะคะ อยู่กับครอบครัว ครอบครัวมาทานอาหารนอกบ้านกันนะคะ วันนี้ ก็คือนอกอาคารบ้านนะคะ อยู่หน้าบ้านของเรานี่เองนะคะ
ไปก่อน
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนี่เองนะคะสำหรับการทานข้าววันนี้นะคะ อยู่นอกบ้านตรงนี้เอง
ไปก่อน
หน้าบ้านเรานี่เองอู้น้องไหมทองโมโหเลย
ไปบนไปแล้วเอาอยากนั่งตักอยากนั่งตัก อยากนั่งตัก นั่งหันละ นั่งหันก่อนเด้อ นั่งบนนั้นก่อน นั่งลงนั่งลงเออโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ทำไมกล้องปิดไม่ได้คะ น้องไหมทองอยู่ตรงนี้นะคะ ไหมทองก็อยู่ตรงนี้ นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ดูแม่ปอยกินอาหาร ฟังเพลงพี่ปอยไปด้วยนะคะ คุณลุงก็ทำอาหารให้กิน น้องปอมสอบนะคะ น้องปอมตอนนี้สอบออนไลน์นะคะ น้องปอมสอบก็เลยมีทานข้าวกันแค่นี้นะคะ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะวันนี้ ตอนนี้ป้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่ว่าป้าถ่ายคลิปนะคะ เพื่อที่เราจะเห็นบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านของป้าบ้างนะคะ พี่ปอยก็กำลัง หั่นเนื้อนะคะ อ้าว เราก็กินกันแบบง่ายๆ กินกันแบบบ้านๆนะคะ กินข้าวนอกบ้านนะคะ มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ คุณลุงก็ทำอาหารให้ลูกหลานกินให้ภรรยากินเนาะ ของขวัญที่มีความหมายมากสำหรับแม่นะคะ ก็เอามาวางเป็นกำลังใจให้แม่ตรงนี้ กับสวนสวยของเรานะคะ ขออยู่อย่างมีศักดิ์ศรี อยู่อย่างคนมีราคา